ไปไส เอา สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่อง Channel ค่ะ มื้อนี้ได้ฤกษ์งามยามดีเนาะค่ะ สาวหม่องก็เลยว่างได้มีโอกาสได้เอารถไถมาไถสวนเนาะค่ะ ไถสวนไว้ถ้าปลูกผักไว้ถ้ากินตอนฤดูหนาวเด้อค่ะ ช่วงนี้ใกล้สิถึงฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตเฮ็ดนาปีแล้วเด้อค่ะ ข้าวก็เริ่มเหลืองแล้ว ก็สิได้เกี่ยวข้าว ก็สิได้กินข้าวใหม่ แต่ก็อีกโดนอยู่ดอกค่ะ กว่าสิได้เกี่ยวแล้วก็ตากเนาะ มื้อนี้ก็เลยว่างบ่ได้เฮ็ดหยัง ก็เลยมาไถฮั้วไถสวนไว้ก่อนค่ะ ไว้ถ้าปลูกผัก ลมหนาววีวีมาแล้วค่ะ เป็นบรรยากาศหนาวได้ 3-4 มื้อแล้วค่ะ ก็บ่แม่นหนาวดอกพี่น้อง เป็นอากาศเย็นค่ะ มื้อนี้แดดออกก็บ่ฮ้อนเด้อค่ะ บรรยากาศดีคัก เป็นเย็นๆค่ะ ลมพัดเย็นๆ ก็เลยเอารถไถมาไถสวนไว้ถ้าปลูกผัก สวนก็ปลูกเทิงผักเทิงกล้วยเทิงผลหมากรากไม้ไว้หลายอย่างค่ะ เป็นเกษตรสวนผสมเด้อค่ะ สวนผสมเล็กๆ นี่ค่ะ เอารถไถมาไถสวน อันนี้อยู่เถียงนาค่ะ เพิ่งตัดหญ้าใหม่ อาจสิแปนแน่อยู่ นี่ค่ะ บรรยากาศดีดีอยู่เถียงนานะคะ พี่น้อง บรรยากาศดีแฮงคัก รถไถกำลังสิไถดินปรับพื้นที่ไว้ ให้เหง้าหญ้าเพิ่นตายค่ะ เพราะว่าหญ้าแฮงคัก ไถไว้ถ้าปลูกอยู่ปลูกกินแบบอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ไถไว้ก็ได้ปลูกพริก ปลูกบะเขือ ปลูกกระเทียมนะคะ แต่ส่วนมากหลักๆ สาวหม่องก็สิปลูกผักบั่วแดง หรือว่าหอมแดง หรือว่ากระเทียม เป็นกระเทียมพื้นบ้านเด้อค่ะ เป็นกระเทียมแนวน้อย บ่แม่นกระเทียมจีนเด้อพี่น้อง เป็นกระเทียมพื้นบ้านแต่เก่าแต่แก่ พู้นบักสีดาหน่วยพู้นก็ห่อไว้ บ่ทันได้แก่ง่ายดอก พู้นนะคะ บ่ทันได้แก่ง่าย ยังหน่วยเขียวๆ อยู่เลย ไถพรวนดินไว้ให้ดินพุยค่ะ แต่ขนาดซุ่มๆ เพิ่งหวิดฝนใหม่ๆ เด้พี่น้อง ยังไถบ่เข้า ดินแก่นคัก ต้องไถหลายๆ รอบ พรวนดินหลายๆ รอบ ค่อยดินสิพุย ค่อยสิปลูกผักงาม ถ้าไถน้อยเดียวดินปลูกผักมันกะแข็งโพดค่ะ ไถหลายๆ รอบเอา เดี๋ยวดินเพิ่นก็พุยดอก ตอนนี้ดินเพิ่นบ่ทันได้พุย บรรยากาศช่วงนี้เป็นช่วงแล้งค่ะ แต่ว่าสาวหม่องได้ยินข่าวเพิ่นว่าฝนสิตกอีกอยู่ บ่ทันได้เบิดฝนดอกพี่น้อง ยุงหายหลาย ถ้ายุงหายๆ นี่ จั่งใดฝนก็ต้องตกอีกค่ะ ยุงก็ยังแล่นขบหน้าขบหลังอยู่ ยุงหายคัก อุ้ย ไถบ่เข้า ไถบ่เข้า โอ้ ดินมันแก่นพี่น้อง ขนาดเบิดฝนบางหัน เพราะว่ามันเป็นดินเหนียวค่ะ เบิดน้ำดินก็เหนียวแฮง วันนี้ก็แน่นแข็งปึ๊กดินนะคะ ข้าวเริ่มเหลืองแล้วค่ะ นี่ ผ่านมาบ่กี่มื้อบ่กี่สัปดาห์ ข้าวเหลืองไวๆ ค่ะ หว่างหั้นก็น้ำไหลวืนๆ ข้าวเขียวกำลังออกฮวง บัดนี้เริ่มกลมแล้วค่ะ เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ เริ่มเหลืองแล้ว นี่เถียงนาน้อยน่าอยู่ค่ะ เฮ็ดมากับมือค่ะ ได้บรรยากาศดี ตัดหญ้าตัดคาออกแล้วก็ได้บรรยากาศ เนื้อที่บ่หลายเด้อค่ะ เนื้อที่ไร่กว่าๆ พี่น้อง นิดๆ ค่ะ บักหุ่งต้นนี้ก็เป็นบักหุ่งกินสุกเด้อค่ะ เอาไปตำแล้วหยาบหยาบ บ่แซ่บเลยค่ะ หยาบคัก เอาไว้ถ้ากินสุก เพราะว่าเนื้อเพิ่นหลายหลาย เนื้อข้างในนะคะ เป็นบ่แม่นเนื้อบางๆ เด้อค่ะ เป็นเนื้อหนาๆ ในน้อยๆ กินสุกคือสิหวานอยู่ดอกค่ะ ตอนนี้บ่ทันได้สุกเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ทันได้ฮู้ว่าหวานบ่หวาน เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งทั้งทิวไผ่ทั้งพุ้นเนาะค่ะ พุ้นทั้งอันนั่นก็เถียงนา ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางทิวไผ่ค่ะ ทิวต้นไผ่ บรรยากาศดีคักอยู่สวนนะพี่น้อง บรรยากาศเย็นๆ ค่ะ บรรยากาศเย็นใกล้จะเข้าฤดูหนาว ปลูกของปลูกอยู่ปลูกกินตามฤดูกาลแบบบ้านสาวหม่องนี่ละพี่น้อง ย่างไปฟังน้ำ อุ้ย เย็น มาไกลฟังน้ำแล้วเย็นดีค่ะ ลมวีวีจั่งซี้ ปลากำลังลง มื้อเช้านี้พ่อใส่ไซได้ปลาเข็งหลายหลายค่ะนี่ ยังมีน้ำอยู่ค่ะ มื้อเช้านี้ปลาเข็งปลาค่อน้อยก็หลายเติบอยู่ ข้าวก็เริ่มเหลืองอร่าม แต่หม่องฮ่มนี่ฮอยตายตั้งแต่แล้งตั้งแต่ต้นปีนะคะ สามใดก็บ่อยู่ แล้งหลาย ฝนมาหล้าค่ะ ปีนี้ข้าวแก่ช้า ปกติข้าวนี่แก่แล้วเด้ค่ะ ได้เกี่ยวแล้วเด้ ประมาณช่วงส่ำนี้ค่ะ อันนี้เพิ่นแก่ช้าเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ดีกว่าบ่แก่ ไปเดี๋ยวเฮาข้ามน้ำไปเบิ่งฝั่งพุ้น อันนี้ทางน้ำเป่งเข้าสระเข้าสร้าง น้ำเริ่มใสแล้วค่ะนี่ ปลาลอยเห็นอยู่ค่ะ เห็นปลาลอยดำๆ กำๆ อยู่ วิวนี่ก็วิวเถียงนาค่ะ บรรยากาศดีแฮงอีหลีค่ะ นี่ อุ้ย วิวงามอีหลีพี่น้อง ไป บัดนี้เฮาก็ไปดู ไปเบิ่งข้าวฝั่งพุ้นก่อน อีกบ่โดนดอกค่ะ ก็สิได้เกี่ยวไวๆ นี่ล่ะพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่ามื้อใด <laughs> ฮู้แต่ว่าไวๆ เพราะว่ามันเหลืองอยู่ค่ะ เหลืองแก่ก่อนหมู่อยู่ กล้วยนี่ก็สิได้ตัดไปเด้อค่ะ นี่ กล้วยอยู่ข้างฝั่งนาข้าวนี่ล่ะ หม่องป่าต้นยางนี่ล่ะนี่ ต้นยางเดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวสาวหม่องสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ นี่ให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ต้นยางนาปลูกใส่เสียเห็ด แต่ทันได้มีเห็ดเกิดดอกค่ะ กล้วย หลายเคียเติบอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งข้าวฝั่งพุ้นก่อนค่ะ ข้าวก็ล้มแล้วเด้อค่ะนี่ ลมพัดลมหนาวมา มื้อวานนี่บ่ลมเด้อค่ะ มื้อวานกำลังพัดกำลังต้นแข็งดี มามื้อนี้เริ่มลมแล้วค่ะนี่ ข้าวก็แก่บ่เสมอกันปานใด เพราะว่าอันสามก่อนสามหลังเนาะค่ะ แต่ว่าข้าวบ่ได้สาม ปีนี้มันแล้งก็เลยข้าวมันบ่เกิดทั่วไฮ่นะพี่น้อง สาวหม่องก็อยากได้เต็มมุมเต็มแก่เนาะค่ะ ก็เลยหว่านกล้าน้อยๆ ไว้ถ้าหลกสาม สามข้าวก็คือแซมข้าวนะพี่น้อง ในภาษาภาคกลางค่ะ บ้านสาวหม่องเอิ้นสามข้าว ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ อีกจักหน่อยก็ได้เป่งน้ำออกเบิดดอก เพราะว่าข้าวก็สิเริ่มแก่คักแล้วละ ก็สิเริ่มเหลือง คันแก่คักหลายข้าวก็สิขอบพี่น้อง แห้งขอบเม็ดแตก กินบ่แซ่บ เวลาเอาไปสีเม็ดก็แตกค่ะ บ่เป็นเม็ด ประมาณส่ำนี้ค่ะ คลิปนี้สาวหม่องก็พาชมสวน เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ ครบรสเนาะค่ะ กะบ่มีหยังมากมายพี่น้อง ก็มาไถฮั้วไถสวน มาไถรั้วไถสวน แล้วก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะค่ะ ช่วงนี้ดอกแคบ่ค่อยเป็นดอกปานใด แต่ก็เป็นอยู่ ถ้าเฮาอยากเฮาก็เล็มได้อยู่ค่ะ ช่วงนี้ก็สิเป็นหน่วยซะส่วนมาก ต้นแคบ้านค่ะ แต่มาปลูกอยู่นาก็เลยเป็นแคนานะพี่น้อง <laughs> ก็เลยเป็นแคนาเลยค่ะ ปลูกอยู่บ้านก็เป็นแคบ้าน พุ้นน่ะ หน่วย หน่วยดกดก อันเสียงรถไถก็รบกวนแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าเสียงรถไถนะ ลมก็แฮงค่ะ ลมหนาวพัดบึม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 เลยค่ะ พุ้นน่ะ มื้อนี้ลมแฮง แฮงทุกมื้อละพี่น้องค่ะ อยู่ท่งอยู่ท่าก็สิฮู้ว่าลมแฮงเด้อค่ะ อยู่บ้านบ่ค่อยปานใด เพราะว่ามันบังกันเนาะค่ะ บังบ้าน บังเฮือน บังซาน นี่ มุมนี่งามคัก บรรยากาศน่าอยู่ค่ะ บรรยากาศบ้านสวน แบบบ้านท่งเถียงนานะพี่น้อง บ่แม่นบ้านสวน ขออภัยค่ะ เว้าผิด เป็นบ้านสวน บ้านไฮ่ บ้านนาค่ะ เป็นบ้านท่งเนาะค่ะ มาไฮ่มานามันก็ต้องมีเถียงนาไว้ถ้าเซาถ้าอยู่เนาะค่ะ หลบฝนหลบแดดก็ว่ากันไป ไปถ้านอนเล่นก็ได้ค่ะ นอนคลายเครียด นอนแก้เหงาก็ได้ค่ะ มาเล่นท่งเล่นท่า ฟังเสียงนกเสียงกา แต่มื้อนี้เสียงรถไถก็รบกวนพี่น้องแหน่อยู่ <laughs> ก็ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมช่องสาวหม่องเนาะค่ะ กะมื้อนี้สาวหม่องกะบ่มีหยังมากมายเนาะค่ะ กะพาพี่น้องอัปเดตส่ำนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังสิอัปเดตต้นยางนาดอกพี่น้อง ว่าไปฮอดไสแล้วค่ะ คลิปนี้สาวหม่องขอตัวลากับภาพสวยๆ มุมนี้ละ นี่ค่ะ นี่เด้อค่ะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านสาวหม่อง แล้วก็ฝากพี่น้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆ ท่านนำเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมช่องสาวหม่อง Channel เนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ